สวัสดีค่ะ มาชม <laughs> บรรยากาศของการโดนปล้นกลางทางนะคะ แม่กับพ่อเพิ่งกลับมาจากซื้ออาหาร ซึ่งต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่เกียงนะคะ ซึ่งเป็นคนซื้ออาหารให้กับน้องหมาจรในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณแม่เกียงมากๆค่ะ แล้วก็มาโดนปล้นกลางทางค่ะ นี่ ผู้ปล้น กับนี่ อ่ะ ไปกินไป อันนี้คือแม่ของเจ้าเพชรกับเจ้าพลอยนะคะ นี่แหละค่ะแม่ของเพชรกับพลอย
ไปนี่แล้วหมด
ก็ตั้งให้มันตรงนี้ก็ได้พ่อเดี๋ยวมันก็มากิน ตั้งให้มันคนละกองกันจุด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  จุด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 สองกองแล้วพ่อมาสองอีกตัวนึงเบอร์
โอ้ย
<laughs> ก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะ ตั้งโน้นอีกกองหนึ่ง ซึ่งนี่ก็เป็นพี่สาวของเพชรกับพลอยนะคะ แต่ว่าเขาเป็นครอกแรกๆอ่ะ โดนปล้นกันระหว่างทาง <laughs> ก็เป็นคลิปสั้นๆที่ นำมาให้ FC ได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ